ทำ เกลือหกนะครับ เดี๋ยวเรา ใส่กระปุกหมดดีกว่าครับเราใช้ช้อนตักปลอดภัยกว่านะครับ ไม่งั้นจะนัวเกินนะครับไม่ไหวครับ ถ้ากินครกนี้หมดนะครับ โรคไตถามหาแน่ พี่น้อง หนึ่ง ครับมันพรวดครับมันหกสองครับ สาม เราจะใส่เกลือนิดเดียวครับน้อยๆนะครับเอาความเค็มจากเกลือสมุทรนิดนึง นะครับ สำหรับปรุงน้ำ ส้มตำเรานะครับ แวบ ถั่วลิสงนะครับถั่วลิสง ปึ๊บใส่เลยครับ ถั่วกับเกลือตำให้เข้ากันก่อนนะครับ พอบุบๆนะครับ โขลกไว้นะครับแล้วก็ หาภาชนะมาใส่ไว้นะครับ ตักออกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรา ได้ บักคุงมะละกอมาแล้วเรา ค่อยมาคลุกเคล้าอีกทีครับอันนี้เป็นเครื่องที่เราเตรียมไว้ก่อนนะครับ เอาไว้สำหรับที่จะปรุงนะครับ อันนี้เราก็จะตำเป็น ตำไทยเส้นสดนะครับเส้นเล็กนะครับตำไทยเส้นเล็กนะครับ บุบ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 ครับ เอาแค่พอแหลกๆครับ ปึ๊บนะครับถั่วกับเกลือนะครับ ปึ๊บ ส่วนเส้นเล็กเราต้องลวกครับ ต้องตั้งน้ำลวกนะครับ น้ำก็เป็นน้ำกรองธรรมดาน้ำเปล่าน้ำอะไรก็ได้ครับหรือน้ำแร่ก็ได้ครับได้หมดเลยครับ เส้นเรามีนิดเดียวครับเราไม่ต้องใช้น้ำเยอะครับใส่น้ำแค่ให้เดือดไวนะครับ เส้นหนึ่งหยิบมือนี่ได้หนึ่งชามพอดีครับนี่ครับเดี๋ยวพอน้ำเดือดแล้วเราก็ลวกนะครับ ระหว่างนี้เราก็มาเตรียม ปรุงรสนะครับ ของ เตรียมเครื่องปุ๊บ เรามีอะไรเราจะใส่อะไรบ้างเราก็มาดู ขาดปลาร้านัว เคยเห็นอยู่นะปลาร้านัวมันไปไหนวะ ถ้าขาดปลาร้านี่จบเลยนะครับ น้ำปลาน้ำตาลมีครบนะครับ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ เราอยากยกคลาสหน่อยนี่ครับ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาตำ ใส่ ทูน่านะครับ เราต้องไฮโซนิดนึงนะครับพายสูตรเอานะครับ ส่วนพริกเดี๋ยวไปเก็บแต่ต้นบักพริกนะครับ ตอนนี้ต้มน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวเตรียมลวกเส้นนะครับ อุปกรณ์เราพร้อมแล้วครับขาดแต่ ปลาร้านัวนะครับเดี๋ยวเราใส่ทูน่าเลยนะครับวันนี้ทำแบบไฮๆนะครับลองดูนะครับ เผื่อใครสนใจจะทำทานที่บ้านนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับใส่เส้นลงไปลวกครับปึ๊บ นะครับใส่ให้หมดเลยเรามีหน่อยเดียวครับ นะครับ ลวกนะครับ แป๊บเดียวนะครับลวกแค่พอนุ่มๆนะครับแป๊บเดียวนะครับปิดไฟปึ๊บ ครับ เสร็จแล้วเราตักขึ้นนะครับแล้ว พักเส้นไว้ครับเอาน้ำเย็นมารอนะครับเพื่อ ให้เส้นเขา ไม่ไปต่ออุ้ยร้อน นะ ปึ๊บ เอาเส้นใส่น้ำเย็นนะครับใส่น้ำเย็นนะครับ เขาเรียกว่าน็อกเส้นนะครับ ไม่งั้นเส้นมันจะนิ่มเกินยาวไปครับลงไปในน้ำเย็นนะครับ ปึ๊บเนี่ยจะได้1ครกพอดีนะครับจะได้1ครกพอดีนะครับเอาออกจากน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ไปในน้ำเย็นนะครับ น้ำร้อนนี่เราเททิ้งเลยนะครับ ปึ๊บลงไปครับเดี๋ยวเรากรองครับกรองออกนะครับ หม้อเอาไปล้างอุ้ยร้อน นี่เราก็มากรองนะครับ กรองเอาน้ำออกนะครับ เส้นพักไว้นะครับนี่เราก็จะได้เส้น ที่เราลวกไว้ดึงๆแล้วนะครับพร้อม นะครับที่จะทาน นะครับหรือ ใส่เส้นสดนะครับแล้วก็น้ำทิ้งนะครับ ครับเส้นเล็กที่เราลวกเมื่อกี้ครับเรา แล้วก็จุ่มน้ำเย็นนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมเครื่อง ที่จะมาเดี๋ยวเราต้องไปหาวัตถุดิบเพิ่มนะครับ นี้ กระเทียมมีแล้วนะครับเป็นกระเทียมลูกใหญ่ก็ใช้ได้ครับเดี๋ยวเราแกะเป็นกลีบเครื่องปรุงเรามีแล้วแต่วันนี้เราจะพิเศษคือเราจะทำตำทูน่านะครับตำทูน่านะครับตำเส้นเล็กทูน่านะครับแซ่บๆนะครับในสูตรของ เอกวัตรจัดให้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเดี๋ยวเราต้องไปหาวัตถุหลักนะวัตถุดิบหลักนะที่เราต้องใส่ นั่นก็คือ บักคุงนะหรือมะละกอครับ เราหาจากหน้าบ้านเนี่ยแหละครับนะ พริก อันนี้เดี๋ยวเราเก็บเพิ่มหน่อยครับอันนี้เป็นพริกชี้ฟ้านะครับแต่เรามีพริกขี้หนูสวนนะครับเราเก็บพริกขี้หนูสวนด้วยนะครับอันนี้ใบเหี่ยวๆครับฝนตกเยอะครับตอนนี้นะครับเรามีพริกขี้หนูสวนอยู่แล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็เลาะหาตามเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ย เม็ดพริกนะครับพริกขี้หนูสวนนะครับที่ปลูกไว้นะครับ อันนี้จะหอมนะครับได้ความหอมเผ็ดและหอมนะครับเผ็ดไม่มากแต่หอมนะครับไม่เหมือนพวกพริกกะเหรี่ยงหรือพริกแมวนะครับอันนี้คือพริกขี้หนูสวนปลูกไว้เองนะครับ เอาแค่พอประมาณครับเดี๋ยวจะเผ็ดกินไม่ไหวนะครับ นะครับหอมมากครับอันนี้จะหอมนะ นี่ได้พริกมาแล้วนะครับได้พริกมาแล้วนะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็ไปเลือก วัตถุดิบนะครับ นี่ครับปลูกไว้เองครับ เอาลูกเหมาะๆไอ้ลูกนี้ จะแก่แล้ว ไอ้ลูกนี้อยู่บนนะครับจะห้อย ปึ๊บเอาลูกไหนดีนะครับ อันนี้จะเอาไว้กินสุกนะครับเดี๋ยวเอาลูกนี้แล้วกันนะครับ ลดประชากรหน่อยนะครับ ต้นเอียงนะครับได้มาแล้วครับ มะละกอนะครับ พริกได้แล้วนะครับมะละกอได้แล้วนะครับเนี่ยปลูกไว้เองครับเนี่ยไม่รู้เป็นพันธุ์อะไรครับแต่สุกหวานอร่อยมากครับนะครับ ข้างในก็เป็นฮอลแลนด์แต่ฮอลแลนด์เอาไว้กินสุกดีกว่านะครับเดี๋ยวไอ้นี้บักนาวอนาคตก็ไม่ต้องซื้อบักนาวแล้ว นะครับมะนาวไม่ต้องซื้อครับปลูกแล้วเก็บพริกอีกหน่อยครับนี่พริกหนูสวนครับ ใบจะเหลืองๆครับน้ำจะตกเยอะครับแต่ว่าอาศัยได้กินนะครับเด็ดยอดไว้นะครับก็แตกได้กิน เอาพอได้กินนะครับกะเพราโหระพานะครับริมรั้วนี่แหละครับเนี่ยครับ หน้าบ้านนะครับแล้วก็ปลูกกันครับโหระพาเสียงฟ้าหึมๆมานะครับเหลืองว่าไงลูก เหลือง เอานาย รูปหล่อเดินเล่นหน่อยลูก นี่ครับวัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างนะครับ ส้มมะปี๊ดนะครับอันนี้จะให้ความเปรี้ยวแทนมะนาวครับแล้วจะมีความหอมนะครับผมชอบเอาไป ทำกับข้าวนะไปใส่ข้าวผัดนะครับอันนี้เมื่อเช้าเอาไปกินกับข้าวผัดเข้ากันมากครับเขาจะเปรี้ยวอบหอมนะครับ หอม ทางใต้เขาจะไปใส่ แกงนะครับใส่แกงส้มไปใส่อะไรครับมันจะมีความเปรี้ยวแบบละมุนนะครับมันจะไม่เปรี้ยวโดดนะครับเนี่ยพอแล้วครับ ได้ความเปรี้ยวนะครับ เรียกว่า มะปี๊ดนะครับมะปี๊ด ก็ได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับ มะปี๊ดนะครับแทนมะนาวครับเป็นส้มเม็ดลูกเล็กๆครับปลูกเป็นไม้มงคลแล้วก็ ทานได้ด้วยนะครับแทนมะนาวได้หอมนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ สุดยอดครับอันนี้ เราได้มะละกอมาแล้วครับเราก็ต้องมานะครับปอกนะครับปอกนะครับ ปอกแล้วก็ขูดนะครับเพื่อ ทำเป็นเส้นเส้นนะครับ เอาไปตำนะครับ จะชอบ สับหรือจะ อะไรก็ได้ครับตามถนัดเลยครับเพื่อไปทำส้มตำนะครับเนื้อดีนะครับเนื้อดีนะเนื้อดีกินมะยมนะครับ เทคนิคในการทำนะครับให้มะละกอ นะครับ มะละกอของเรา มีความกรอบนะครับบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ ปอกแล้วก็ ไปตำเลยนะครับ วิธีการก็คือเอาน้ำแข็งนะครับแช่น้ำให้เย็นเจี๊ยบเลยนะครับแล้วก็สับมะละกอนะครับแช่ไปครับแล้วเราเอาเส้นมะละกอที่แช่น้ำแข็งนะครับมาตำนะครับลองดูนะครับมันจะให้ความกรอบนะครับบางคนนะแต่ว่าใช้สารโบแรกหรือเปล่าอะไรไม่ใช่ครับนี่เป็นสูตรเด็ดของร้านส้มตำชื่อดังในอดีตเลยนะครับ เป็นร้านส้มตำชื่อดังในอดีตเลยครับเป็นสูตรเคล็ดลับนะครับ ที่ทำให้เส้นมะละกอ กรอบนะครับกรอบนะไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนนะครับจะเป็นมะละกอที่สำหรับปลูกไว้ตำส้มตำโดยเฉพาะนะหรือจะเป็นมะละกอพื้นบ้านนะครับอย่างนี้เรียกมะละกอพื้นบ้านนะครับหรือพันธุ์โกโก้นะครับลูกเหมือนเราโกโก้หรือรักบี้อันนี้ก็กรอบครับแต่กินสุกอร่อยนะครับ ผมก็ปลูกไว้ นะครับยังมีปลูกเตี้ยชุมแพไว้อีกนะครับสำหรับที่จะตำส้มตำเลยนะ อันนี้จะเป็นร่องครับจะเป็นร่องเหมือนกับแขกดำนะครับถ้าเป็นพวกมะละกอ แขกนวลดำเนินหรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่มีร่องนะครับไม่มีร่องนะครับแต่ไม่เป็นไรแล้วครับอะไรก็กินได้ครับขอให้เป็นมะละกอนะครับ ปอกครับ ปอกแล้วเดี๋ยวสับนะครับเป็นเส้นนะครับตอนนี้เราปอกไปก่อนนะครับ ต้องระวังนิดนึงครับไม่ถนัดนะครับ แล้วตอนปอกใหม่ๆนี่ยางก็จะลื่นนะครับแล้วตรงร่องนี้เดี๋ยวเราเอามีดเซาะเอานะครับไม่งั้นถ้าเราปอกมันจะกินเนื้อไปหมดนะครับ ล้างยางให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้มะละกอแล้วนะครับ ตรงหัวจุกนี้เราก็ปาดเอาหน่อยนะ อย่าให้ติดเปลือกครับถ้าติดเปลือกไปจะขมนะจะทำให้อาหารของเราเสียรสชาติทันทีเลยนะครับ อันนี้พ่อบ้านเข้าครัวนะครับวันนี้พ่อบ้านเข้าครัวนะพ่อครัวจำเป็นนะ อยากกินส้มตำครับพอดีมะละกอปลูกไว้มีอยู่นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นร่องแบบนี้ครับถ้าเป็นพวกแขกเราก็ซ้อเอาครับ ตระกูลมะละกอโบราณก็จะเป็นอย่างนี้ครับเขาจะมีร่องของ เนื้อเขานะครับเราก็ต้องนิดนึงนะครับลูกเขาจะไม่เรียบเหมือนมะละกอเป็นถุงๆพวกแขกดำเนินพวกอะไรพวกนั้นแขกนวลดำเนินนะครับที่เอาไว้ตำส้มตำโดยเฉพาะนะอันนี้เป็นมะละกอโบราณครับทานได้ครับต้มก็มีประโยชน์จิ้มน้ำพริกจิ้มผักแหนมได้ครับทำเป็นอาหารเป็นของหวานก็ได้นะครับเอาไปขูดเป็นเส้นนะครับแล้วทำเหมือนมะพร้าวแก้วนะครับเป็นมะละกอแก้วนะครับ ได้นะครับหรือจะไปทำตะบองจ่อของกินเล่นนะครับขูดเป็นเส้นแล้วไปชุบแป้งอเนกประสงค์แล้วทอดนะครับแล้วก็ทำน้ำจิ้มถั่วเหมือนกับกินมันทอดนะครับอร่อยนะครับเป็นอาหารของทางจังหวัดตากนะครับ ที่อุ้มผางครับตอนที่ผมไปล่องแก่งครับ ไปที่เราตูครับเขาทำ รับแขกนะครับ ปึ๊บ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  ผ่านล้างปุ๊บเดี๋ยวเราขูดนะ เดี๋ยวเราขูด นะ ใช้ขูดเอาก็ได้นะครับเนี่ยขูดเป็นเส้นนะ ขูดเป็นเส้นๆนะ นี่ครับขูดเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยครับก็ได้ครับเส้นเล็กๆครับหรือท่านใดที่บอกว่าขูดไม่อร่อยก็สับนะครับแต่เดี๋ยวเราจะขูดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าสับแต่เส้นก็สวยนะครับเนี่ยเส้นก็ละเอียดเส้นเล็กอย่างนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อความกรอบนะครับอยู่ที่น้ำหนักมือที่เรากดลงไปนะครับ คิดว่าทุกคนคงทำเป็นหมดนะครับเดี๋ยวเราข้ามขั้นตอนไปเลย ตอนนี้เราได้อุปกรณ์มาครบแล้วครับ เส้นมะละกอขูดนะครับเรียบร้อยครับถั่วป่นนะครับวันนี้นะครับเราไม่มี ปลาร้านัวแต่เราไปเจอนี่มาครับหอยดองแม่กองของแท้เลยนะครับเราใช้นี่แทนได้นะครับเราจะมาตำเส้นสดกันนะครับวันนี้เราจะมาตำเส้นเล็กนะครับเส้นเล็กนะครับจริงๆเรามีขนมจีนนะครับแต่เราจะไม่ตำซั่วเราจะตำ แบบ ไทยปนนะครับไทยปนแล้วก็ใส่หอยดองลงไปด้วยนะครับเส้นสดลองดูนะครับใครลองดูได้ครับเราใส่กระเทียมลงไปพอประมาณครับบุกกระเทียมครับ ตำกระเทีย ยมครับนะครับ ตำไปก่อนครับพอกระเทียมแหลกครับ ใส่พริกนะครับพริกเอาตามความชอบนะครับความเผ็ดเอาตามความชอบเลยนะครับตอนนี้เราจะปรุงน้ำของส้มตำนะครับ ตำเส้นเล็กนะครับตำเส้นเล็กนะครับหอยดองนะ มีหอยดองแล้วเดี๋ยวเราอาจจะพรีเมียมนะครับแต่เราได้หอยดองมาอาจจะไม่ใส่แล้วนะครับทูน่านะครับถ้าใครชอบ โปรตีนเยอะๆก็ใส่ได้นะครับเราก็ความเผ็ดเราตามความชอบนะครับส่วนความหอมความเปรี้ยวเราจะใช้จากส้มมะปี๊ดแล้วก็เสริมด้วยมะนาวนะครับเราจะมีมะนาวด้วยนะครับ ใส่พริกลงไปตามความชอบเลยนะครับเอาแค่ที่คิดว่าเราทานได้นะครับ ผมก็ทานเผ็ดได้ นิดหน่อยนะครับก็สักกำมือก็น่าจะพอครับพริกขี้หนูสวนมันจะเผ็ดแต่หอมนะครับ การตำส้มตำมันต้องเผ็ดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยครับ นะครับพริก นะ นี่ก็เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับโขลกให้ละเอียดนะครับ ครับโขลกให้ละเอียดครับถ้าเรากลัวว่าไม่เผ็ดไม่พอครับเราก็เติมลงไปอีกครับนะครับ มันจะเพิ่มความหอมนะครับความนัวความเผ็ดให้อีกนะครับใส่ลงไปครับเนี่ย ป้องไว้หน่อยครับกันกระเด็นเข้าตาครับเนี่ยแค่นี้คิดว่าเผ็ดโอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับ ถั่วที่เราปรุงไว้นะครับถั่วคั่วใหม่ๆหอมๆนี่คั่วเองนะครับใส่ลงไปครับเราจะตำคล้ายๆเหมือนตำไทยนะครับเอาแต่อันนี้จะมีความเค็มอยู่บ้างแล้วครับตำครับ นะครับใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาใส่ที่ขาดไม่ได้คือต้องเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับหรือน้ำตาลโตนดก็ได้ครับถ้าเป็นน้ำตาลโตนดก็ได้นะครับเป็นน้ำตาลต้นตาลก็ได้ครับความหวานก็นะครับตำไทยก็จะออกหวานนิดๆนะครับ เราจะตำคล้ายๆเหมือนตำโคราชนะครับแต่ตำโคราชเขาจะใส่ กุ้งแห้งตัวเล็กๆนะครับแต่นี่ไม่ใส่กุ้งแห้งครับจะตำแบบ ตำไทยนะครับ โขกครับนะครับ ครับ นะครับเสร็จแล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาดีนะครับน้ำปลาดีนะครับใส่ลงไปเลยนะครับนะครับ นะครับ กะเอาครับกะเอาครับเมื่อกี้เราตำเกลือกับถั่วแล้วอย่าเพราะนั้นน้ำปลาจะต้องเบานิดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเค็มเกินนะครับนะครับ แล้วก็คลุกเอาครับคลุกครับเสร็จครับครับเสร็จแล้วครับ เราก็จะใส่นะ เครื่องเคียงต่างๆนะครับอย่างเช่นนะครับ มะเขือนะครับมะเขืออันนี้เราไม่มีมะเขือเทศลูกเล็กเราก็ใช้มะเขือเทศลูกใหญ่ได้นะครับนะครับหั่นนะครับนะครับ นะครับปึ๊บนะครับ นะครับ ใส่ไปครับนะครับนะแล้วก็โขลกเบาๆครับโขลกเบาๆครับ ครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ได้นะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็จะใส่นี่ครับพระเอกของงานครับก็คือเส้นมะละกอที่เราขูดไว้ครับเนี่ยใส่พอประมาณครับอย่าใส่เยอะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องใส่เส้นเล็กอีกนะครับ ลงไปคลุกเคล้าครับคลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้านะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเส้นเล็กนะครับเส้นเล็กที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปครับคลุกเคล้าไปเลยครับนะครับ นะครับ นะครับ ครับตอนนี้ว่าเส้นที่เราลวกไว้แล้วเราน็อกน้ำเย็นไว้นะครับ มันก็จะ ไม่ติดนะครับไม่ติดกันเป็นก้อนครับเราคนไปส่วนมะละกอนี่ครับผมลืมบอกไปนะครับทำเทคนิคการทำให้มะละกอสดๆนะครับกรอบนะครับให้เอาน้ำแข็งใส่น้ำแช่เย็นๆครับแล้วก็แช่เส้นมะละกอครับนะครับผมแช่แล้วก็เอา มาสำหรับมาตำครับเส้นมะละกอก็จะให้ความกรอบมาดูว่าถ้าเส้นเล็กเยอะเกินไปนะครับมะละกอน้อยนะครับเราก็เอาเส้นมะละกอใส่ไปให้หมดเลยครับที่เราขูดไว้พอครกนึงพอดีนะครับใส่ให้หมดนะครับ นี่ก็จะได้จานสวยๆพอดีจานนึงครับนะครับตำครับน้ำจะน้อยๆครับเดี๋ยวเราไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะมีมะนาวนะครับเราต้องใส่มะนาวอีกนะครับ ปึ๊ด แล้วก็ ผ่ามะนาวนะครับหนึ่งลูกนะครับเลือก ครึ่งๆนะครับ นะครับ ครึ่งๆมานะครับ วิธีการทำให้น้ำออกดีครับหั่นปึ๊บ นะครับแล้วก็บีบเลยครับ บีบลงไปเลยครับ กะเอาครับพอออก เปรี้ยวเค็มหวานนะครับตามใจชอบนะครับปรุงนะครับแต่ครกนี้แซ่บแน่นอนครับเผ็ดแน่นอนครับนะครับ2เปลือกนะครับก็กำลังดีครับนะครับแล้วก็ตามด้วยส้มมะปี๊ดนะครับส้มมะปี๊ดเขาจะมีความหอมนะครับหอมแบบนัวๆครับหอมแล้วก็ไม่เปรี้ยวโดดนะครับจะให้ความหอมของตัว ผิวแล้วก็กลิ่นของผิวจะหอมด้วยนะครับเมื่อเช้าผมเอาใส่ข้าวผัดนะครับเขาจะ เปรี้ยวอมหวานนะครับส้มมะปี๊ดเนี่ยครับนะ ใส่ไปครับนะแล้วก็โขลกครับ นะ โขลกครับ นะครับ ให้เข้ากันนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันและขั้นตอนสำคัญนะครับเราก็จะมาใส่ หอยดองแม่กลองนะครับใส่เท่าปริมาณที่เราจะทานนะครับเราชอบทานมากก็ใส่มากใส่น้อยนะครับน้ำหอยดองก็จะแทนเป็นน้ำปลาร้าได้นะครับ ตัวหอยดองครับแล้วก็บีบตัวหอยดองออกมาครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับหอยดองครับใส่ไปครับนะ เอาแค่ คาดจะมีรสเค็มอยู่เดี๋ยวเราต้องชิมนะครับเพราะว่าหอยดองแม่กลองนะครับ รสชาติก็จะนั่นนะครับใส่หอยดองลงไปครับ เราก็จะใช้แทนพวกกุ้งสดนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนตำลูกผสมนะครับระหว่างตำไทยนะครับตำไทยกับตำ ปลาร้านะครับแต่เพียงแต่ว่าเราไม่มีปลาร้านัวเราก็ใช้หอยดองแทนนะครับ แค่นี้เราก็จะได้แล้วครับนะ ตำ เส้นนะครับตำเส้นเล็กนะครับ ใส่หอยดองนะครับส่วนทูน่าเราจะไม่เอาแล้วครับเพราะเราได้หอยดองดีกว่านะครับ ปึ๊บ กระเทียมเก็บนะครับมะนาวน่าจะเปรี้ยวแล้วนะครับเดี๋ยวต้องลองชิมนะครับ ต้องลองชิมก่อนนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติได้พอดีแล้วครับไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มครับ ออกเค็ม นิดๆนะครับเปรี้ยว เผ็ด หวานน้อย โอเคเลยครับนัวแล้วครับไม่ต้องแก้อะไรแล้วครับของที่เหลือนี่เก็บไว้ตำครกใหม่ได้เลยครับ นึกว่าจะต้องแก้นะครับจะต้องเติมไม่ต้องแล้วครับพอดีเลยครับดูสีสันนะก่อนครับแม่ พ่อครัวหัวป่านะครับเข้าครัวนานๆที ครับเสร็จแล้วเราก็ตักนะครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ทำเองครับ นักเกรงพอนะครับ นี่ครับ ตำเส้นเล็กนะครับหอยดองแม่กองนะครับ ทีแรกจะตำทูน่าแต่เผอิญว่าไปเจอของดีในตู้เย็นครับ หอยดองแม่กองนะครับญาติซื้อมาฝากนานแล้วจะดูอาจจะสีไม่แดงเพราะเราไม่ได้ใส่พริกแดงนะครับไม่ได้ใส่พริกแดงเยอะนะครับจริงๆพริกแดงในตู้เย็นมีแต่ว่า ความละมุนหรือความหอมมันสู้พริกขี้หนูสวนไม่ได้ครับพริกขี้หนูสวนที่เราปลูกเองนะครับ มันหอมนะครับนี่ อะไรลูก นะครับได้แล้วครับ เสร็จแล้วเราชอบทานถั่วเราก็โรยถั่วเพิ่มนะครับโรยถั่วเพิ่มนิดนึงนะครับนี่ครับนี่นะครับ กลัวไม่เผ็ดนะครับเอาพริกขี้หนูใส่ไปอีกครับจบแล้วครับ นี่ครับ ตำ เส้นเล็กนะครับตำเส้นเล็กนะครับ แซ่บ